แม่
ครูค่ะ มีครูคนเดียวจังไหนครูรู้บ่อยาก
ผมค่ะผม
เอาต้น ต้นที่ว่างเข้าไป
นั่งไป
เอาคำว่าเพิ่นเอาบ่แม่
เอามันบ่เบิดง่ายดอกอืม
สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ อ่ามื้อนี้ ผมก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด อ่าน้ำหมัก ดอกจาน นะครับ ก็
บำรุง
ที่เห็นนี่ครับ ไปเก็บมาแล้วเนาะ ไปเก็บมาจากต้นครับสดๆเนาะ แต่ว่า ส่วนประกอบ กับวิธีการจังไดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ครับผม ขั้นตอนแรกเนาะครับ หลังจากที่เฮา เก็บดอกจานมาหลายๆแล้วนะครับเฮาก็จะมาคัดเอาเฉพาะ
แล้วก็ดอกตูม เออ
ดอกตูมเป็นหลักครับถ้าถ้าเฮามีหลายเนาะถ้าเฮาบ่มีหลายก็ อ่าแล้วแต่เก็บได้แต่ว่าก็ส่วนมากก็พยายามอย่าให้มัน เกินดอกที่เพิ่งเขาเอิ้นหยังบานใหม่ๆแย้มกีบใหม่ๆนี่นะครับ อ่า นี่ส่วนมากกับซ้ำนี่พอดีครับนี่ตุมๆ แต่ว่าหน่อยก็นี่ได้บ่ อ่า
นี่นี่
อ่านี่ซ้ำจังซี่ครับ นี่ซ้ำจังซี่ก็ได้เนาะนี่ซ้ำจังซี่น้อยๆเล็กๆนี่ได้เบิดครับนี่แต่ว่าอย่าให้มันบานแห้งเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นว่าอิหยังเกาะอันน้ำ
เอาคุณภาพมันอาจจะ
คุณภาพมันบ่ดีน้ำหวานในดอกมันสิเบิดเพิ่นว่า
อืม
อ่า
อันน้ำปุ๋ย
มัน
จังสี่ครับ
แล้วก็พอดี
น้ำปุ๋ย
ไม่แต่
เนาะ
อืม
เป็นจังสี่
อ่า
อันตัวเป็นสารอาหารของปุ๋ย
ครับ
อ่าตัวที่เป็นสารอาหาร
สองอัน
ของปุ๋ยนะครับ เฮาก็สิ มาเฮ็ดขั้นตอนที่แรกให้มันแล้วเนาะครับเพราะว่าดอกจานมันหลายเฮาก็เก็บดอกตูมก่อน ครับผมอ่า นนเก็บดอกตูมครับ นี่อยู่ในนี่หลายเก็บตัวโน่น
บ่เน้นมันก็คือ
พ่อเนี่ยพ่อ
เฮาเฮ็ด
อืม
มันนะคะ มีตัง
แต่มันจะเป็นพวกเรา
รูปหล่อ
พี่นนท์พี่นนท์เวลาพี่นนท์เก็บพี่นนท์ระวังตรงนี้
และนี่ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ใส่บานนิดนึง เออ
โคตรแดงไปเลย
เข้ามาเร็วแถมเข้าเมียลงมาเร็วเนี่ย ออกมาหนีเลย
เฉพาะดอกตูมมันนะ
เนาะ
เฉพาะดอกตูมมัน
นี่มันดัง
อันนี้ดอกบานแล้ว เดี๋ยวผมเอาดอกบานนี้นะ
เอาดอกจังสีเอาดอกบวมก่อน ก็จะได้ดอกนี้มาด้วยค่ะ เหลือแต่อันนี้พอหนูเลยดอก อืม
อุ้ยเดี๋ยวไปเอานอกไป
อืม
ว่าหนูค่ะ มีแล้วมีกิจกรรมให้เฮ็ด
เออพ่อมันมันจะหิวมัน เอาตัวปลาไปเลย เอาดอกจังสีที่ละพ่อ
ครับผมครับครับ
เอาดอกสีไข่ อืม บ่ดกเร็วเด้อนี่หน่อย
น้ำยางกีฬายี่สิบกิโล
เอาระบาด น่าจะพออยู่ยี่สิบโล
โอ้ ผมหันว่าเก็บสองครั้งนะ เรียน
แต่ว่ามันมีน้ำหนักขนาดใส่อยู่
อืมบักเลยจะแก้เบื่อหรอพ่อ
มันสด แกะเบิดแล้วเนาะ
แก้เบื่อมันก็ต้องใส่เครื่องปั่นแล้วบด
บ่ เราบ่ได้เราบ่ได้บดลูกเราแกะเบิด แกะออกซื่อๆเราบ่ได้ปั่น
แต่เก็บข้อมือมันก็เปื่อยแล้ว
ไฟเครื่อง ไฟเครื่องตัดอันนี้ที่ล่ะ
กีบดอกกีบดอกนี้มันเปื่อยเร็วอยู่เดะ
อืม
เอ้า ว่าสิไปหากระสอบ
นี่ไม่หนมหวานเลยเด้อพี่
โหดเลย
แกเอาหัวมันออก หัวมัน แม่
เออมันก็บ่มีดอกก็มีส่ำนี้ล่ะ
อยู่ไสเนาะมันมีเสีย
นี่ ขวนยาว
ไม่บอกแม่ไม่เห็นหมองเก๋เลยเลยบอก หนูได้เด็กแต่ดอกน้อย
นี่คือมันสิทางตาเว้ย
เอ้า
ทางตา
นอนใส่ผี
เพราะว่ามันงออยู่เรื่อยๆนะจักบานบ่บานก็งออยู่เรื่อยๆนี่มันงอใส่กันนี่จั่งซี้มันอยู่นำกันมันก็บ่รู้มันบ่ออก
อู้เหมือนดอก
ครับผม บ่ได้บอกแต่ตอนที่แรกเนาะเราก็จะเอาแต่ดอกตูมๆครับนี่ ดอกตูมๆเนาะ
ตุ้มก็จะไปเป็นสีค่ะ
อ่าเราก็จะคัดก่อนนะครับ
เนี่ย
อ่าถามถามว่าพวกนี้ใส่ได้บ่ก็ใส่ได้อยู่ครับถ้าเราบ่มีเนาะแต่ว่าที่
ดู
อันนี้วัสดุเรามันสิเพียงพออยู่
อ่า เหมาะสมที่สุดก็คือดอกตูมๆครับ
ดอกตูมก็จะเป็นสีนอก
เราก็จะคัดก่อนเนาะครับช่วง
นี่ครับดอกตูม
นี้ก็คือ เรามีเรามีดอกจานหลายเราก็คัดเอาดอกตูมครับมันจะใช้ประโยชน์ได้หลายกว่าเนาะ
ดอกตูมเนาะครับ
จะให้ประโยชน์อ่าต่อ การผลิตปุ๋ยได้หลายกว่า แต่ถามว่าถ้าเราบ่มีอีหลีเราไปเก็บดอกอันโลนพวงดอกบานๆจั่งซี้มาใช้ได้บ่ก็ใช้ได้อยู่ครับ
นี่ครับ ใส่ได้ใส่ได้อันนี้ใส่ได้แล้วครับ ก็จะคือใส่ได้ แบบประมาณเหมือนเหมือนแดด
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะให้ดีก็คือ
อยากเลี้ยงหรอวะ
เอาดอกตูม
ดอกตูมเขาก็จะไปสีเนาะ
คุณภาพของปุ๋ยจะดีมากๆสำหรับบำรุงดอกบำรุงผล
ดอกตูมเหมือนเป๋นอนเลยเนาะครับเนาะ มากับเสือกับตัวนี้ครับนี่ นี่ ครับเนี่ย มันจะโตเป็นเกี่ยวกันเลยจังสีนะครับมันจะโตก็เกี่ยวสีไหน มันจะโตอยู่ตรงสี เมื่อย
มันมาเบิดขวางถ้าเฮาหักจังซี่มันก็สิมาแค่นี้มัน
แม่นมันมันมันสิกอบแก๊กกลับหลังอยู่ เนี่ย
ย่าง
ไหน
ต้ม
ละละมามา อู้ ตุ้ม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  โอ้จะมาตีเหียงเหรอไปทางขวาดีกว่า ไปทางซ้ายเหรอ โอ้ โอ้ยไปทางขวา ทางขวาไม่เยอะเลยโอ้มันจะไปทางซ้ายเยอะล่ะโอ้จะมาทางนี้ที่ล่ะ
อืม ตัวมันโดน
อ่ะครับหลังจากที่เฮา อ่า แยกออกแล้วนะครับคัดแล้ว อ่าคัดเอาดอกดอกตูมนะครับ ตูมกับที่ผมอธิบายตอนแรกนะครับ ดอกตูมนี่เฮาก็ใส่ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ หรือน้อยกว่าหรือหลายกว่านิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับเฮากับประมาณเอานะครับโดยใส่กับถัง อ่าถังสีดำนะครับมื้อนี้เฮาใส่ถังสีดำอ่าขนาดยี่สิบแกลลอนครับ ถังซื้อตามท้องตลาดทั่วไป เฮาก็สิใส่ดอกจานประมาณยี่สิบกิโลนะครับ เอ่อ
เข้าไปนั่น
ส่วนอ่ะ ดอกจานดอกตูมนี่เฮาก็ไปเฮ็ดน้ำหมักนะครับน้ำหมักดอกจานส่วนดอกบานครับดอกบานนี่เฮาก็บ่ได้ถิ่มนะครับเฮาก็จะเป็นเฮ็ดปุ๋ยหมัก คนละอันกันนะครับอันน้ำหมักก็คือเฮาสิใส่น้ำเป็นประโยชน์เนาะส่วนปุ๋ยหมักนี่เฮาเฮาก็สิให้มันย่อยแล้วเฮาก็ไปใส่ประโยชน์คือกัน ส่วน เหลืออีหลีถิ่มอีหลีก็คือเฮาก็สิไปให้งัวครับเฮาก็บ่ถิ่มเนาะ
ไปให้งัวกินครับมันก็เพิ่นก็งัวก็สิลืมกินเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไป ผสมน้ำครับส่วนผสมต่างๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ครับผม เริ่มต้น เริ่มต้นส่วนประกอบต่างๆก็คือ เราก็จะใส่ อี เอ็ม แล้วครับ อี เอ็ม นี่ก็ประมาณ สองฝา
สองฟ้าก็จะคือ
โอ้ย
อี เอ็ม นี่เขามีอันนี้ สติกเกอร์ปิดปิดไว้เนาะค่ะมีอันนี้ให้มันโบหก
ครับ
หล่นออก อี เอ็ม อาจจะเหมือนในหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่เห็น
เอาแถมให้ฝาหนึ่งเนาะ โอเคครับ ประมาณสองสองหรือสามฝา ต่อไปก็เป็น กากน้ำตาลครับ
เมื่อกองน้ำตาลขวดนี้แม่
น้ำตาลเนาะ ใส่ประมาณ เอ่อ สามถึง ห้า
ฮาริ
แก้วเนาะครับเอ่อแก้วที่ผมใส่อยู่นี่ก็คือขวดน้ำพลาสติกเนาะครับผมก็ตัดเครื่อง
ขึ้นมา ตัดเคยมันเป็นส่วนจังเหมือนสีใส่หน้า อู้มันพัดใส่ไอ้แขนเลย อือหือบักเดนนึงเนาะค่ะเนี่ย โอ้โห เหมือนช็อกโกแลตเลยแล้วครับเนี่ยแม่ คุณผู้ชมค่ะเหมือนช็อกโกแลตเลย ต้นข้าวเหมือนช็อกโกแลตเลย อู้สี่ลิตรสามลิตรถึงแคบ โอ้ดูสิมันปิวออก อืม
จักสี่
ก็ ก็คือก็คือ เหมือนช็อกโกแลตเลยเนาะครับเนาะ นี่เนาะมันก็ไม่ผสมกันรวมจังสีเนาะครับเนาะ แต่จะเป็นจังสีมันก็จะรวมเหมือน เหมือนช็อกโกแลตเหมือน
สิบหกลิตร อ่าถังนี้สิบหกลิตรครับ ล้างออก เบิดมาเนาะ เหนียวดีแต่ได้นี่
อืม โอ้เหมือนเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
น้ำนี่ก็ประมาณอ่าที่เราผสมแล้วนะครับก็ประมาณหนึ่งส่วนสามของถังครับ
กินมาแล้ว
จะมีกินเนี่ยครับตามธรรมชาติเนาะถ้าผู้ใดเคยเห็น
กินกากน้ำตาล
เน้นครับกินมันจากทางฝุ่น คน
คนเด้อครับบัด
เอาห้าใส่เสียมคนเด้อครับห้าบ่ใส่เอียคนเด้อครับ พอยคนแห้งที่ล่าน้ำมันกระเด็น
คนให้เข้ากันครับ กากน้ำตาลเพิ่นจะนอนผลแน่นะครับบ่คือ อี เอ็ม เพราะฉะนั้นก็ต้อง คนในจักหน่อยครับ แล้วก็เพิ่นก็จะละลายน้ำยากแน่ก็ต้องคน คนไปเรื่อยๆครับคนไปสักพักใหญ่ๆพุ่นล่ะ
กิน กินหมูหอมเลยกินหมู น้ำกินก็สูดไปเลย เออ กิน
เขาก็จะใส่ ฝาเป็น อัน การคนนะครับแล้วก็การตวงเป็นในตัวครับ
ประมาณยี่สิบกิโล
แต่กะว่า
ประมาณ
เนาะ
กินก็มาเลย
เกียร์ลงครับนนท์นนท์เกียร์ลงนนท์เกียร์ลงเออ เออโอเค
อือหือกินก็มาเรียบร้อยครับ
เดี๋ยว
อืม นี่อีเอ็มข้างในก็มาแล้วว่ากินน้ำข้างในก็มาแล้ว
พี่นนท์เกียร์ลงครับ
โอเคเลย
กดลงครับ
เออมันจะ บีบมันลง เออมันลงใส่น้ำ ค่อย
ให้มันชุ่มชื้น
ๆอืมโอเคเลย
พอแล้วพอ ให้มันข้างใต้มันตึกหนานี่
ไม่ตายแล้ว
พอลุงจบเห็นมันเป็นลิกเตียเพลงอ่ะ
ครับผม ขั้นตอนการหมักการเตรียมการต่างๆเฮาก็ สำเร็จเรียบร้อยเนาะครับก็ หลังจากนี้เฮาก็จะหมักไว้ประมาณเอ่อย่างน้อยครับบ่แม่นประมาณอย่างน้อยสิบห้ามื้อขึ้นไปเนาะครับเฮาก็สามารถใช้ได้ อ่า อาจจะถามว่า ประโยชน์ของมันคือหยังครับประโยชน์ของมันก็คือมันใช้สำหรับอ่าต้นข้าวหรือต้นไม้นะครับต้นผลไม้นะครับอ่าที่มันกำลัง ถ้าเป็นต้นข้าวก็ ฉีด สองเทื่อก็ได้ครับตั้งกอนะครับแล้วก็กำลังตั้งตั้ง ท้องออกห่วงนะครับ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยสำหรับฉีด ทางใบครับปุ๋ยทางใบแล้วก็เป็นปุ๋ยที่บำรุงผลบำรุงดอกนะครับอ่าสำหรับเฮ็ดให้ข้าวมัน ห่วงใยแข็งแรงครับแล้วก็ อัน เมล็ดเมล็ดเมล็ด โตหรือภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นในมันตรงครับผมแล้วก็ถ้าเป็นผลไม้ก็ช่วงออกดอกเฮาพ่นก็ได้ครับแล้วก็ที่ให้ ดอกมัน ติดดีแล้วครับแล้วก็หน่วยที่มันออกมาแล้วมันใหญ่เร็วนะครับบำรุงดอกบำรุงผลนั่นแหละครับ โดยตรงเนาะ เอ่อเราถามว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นหยังคือ มาเฮ็ดปุ๋ย จากปุ๋ยอ่าเขาเป็นปุ๋ยน้ำหมักจากดอกจานเพราะว่าหน้าที่เฮ็ดอยู่นี่เป็นหน้าอินทรีย์ครับ มันบ่ต้องเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะครับเฮาก็เลยต้องใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติน้ำหมักแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับเพื่อบำรุง หลังหลังจากที่เฮาใส่แล้วมันก็จะบ่เกิดสารตกค้างบ่เกิดหยังนะครับเพราะว่ามันเป็นสารจากธรรมชาติ ก็เหมือนว่าต้นไม้มันได้ดูดซับ สารธรรมชาติกันเองเนาะครับบ่ต้องใส่สารเคมี ครับผมสำหรับ มื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ อ่าน้ำหมักดอกจานถ้าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ